มาทำมื้อเช้ากันค่ะ มื้อเช้าจานเนี้ยคือไม่มีอะไรเข้ากันเลย แต่พอรวมกันแล้วเฮ้ยนางอร่อย เริ่มจากพริกก่อนเลย คือส่วนตัวเป็นคนชอบกินพริกมาก ฉันก็จะมีพริกติดตู้เย็นตลอดสองอันเนี้ยคนละสายพันธุ์นะ อันนึงอ่ะพริกชี้ฟ้า เขาจะไม่เผ็ดเลยโทอร่อย แต่ว่าอีกอันนึงอ่ะหยิกหยิกหย่อยๆอันเนี้ยเขาเรียกพริกสกรูคือฉันก็ไม่เคยรู้จักนะ มันก็ที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่มีปลูกไม่มีเคยเห็น แต่ว่าเห็นเขาขายที่ตลาดก็เลยซื้อมาลอง เอ้ยนางก็อร่อยแต่ว่าเขาเผ็ด ฉันก็จะหั่นไว้ย่างนะคะ เธอทำไข่ดาวเสร็จแล้ว ไข่ดาว3ฟอง แต่เนี้ยคือไม่เลิศนะ ไข่เขาสุกเกินทิ้งไว้ในกระทะนานอ่ะ ข้างล่างมันกรอบมันสุกหมดแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร เนี่ยฉันจะย่างพริกแบบนี้ใส่น้ำนิดนึงปิดฝาไว้ แล้วก็พอให้น้ำเขาแห้งอ่ะก็พอเลย แค่นั้นอร่อยแล้วเธอ แต่ถ้าจะให้เลิศกว่านี้ก็คือต้องแบบว่าใส่น้ำมันใส่โรยงาอะไรเงี้ย มันจะมีกลิ่นหอมมากขึ้นนะคะ มีอะโวคาโดครึ่งลูกแล้วก็กิมจิ กิมจิเนี่ยซื้อมาจากแมคโครของ King Chef นะคะ อร่อย อูมามินะคะ ผงวิเศษเยอะแน่นอน แล้วก็นัตโตะ คือวงการนัตโตะฉันเพิ่งเข้ามาทีหลังเลยมาแบบไม่นาน แรกๆก็ไม่ชอบ แต่พอกินไปกินมามันก็กินได้นะ ก็ใส่มัสตาร์ดแล้วก็อันนี้น่าจะแบบคล้ายๆโชยุอะเธอเนี่ย แล้วก็คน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 แต่ว่ากินเปล่าๆไม่รอดนะ ต้องกินกับกิมจิเท่านั้น วันไหนมีนัตโตะจะต้องมีกิมจิเข้ากัน เนี่ยแล้วทั้งหมดก็เสร็จแล้วใส่พริกย่างลงไป คือพริกมันก็หอมอยู่แล้วอะพอย่างสุกแค่นี้ก็คือจบเหยาะโชยุ แล้วตอนจะกินเราก็แบบยำๆคนๆรวมกันอย่างเงี้ยอร่อยมาก จานนี้มีข้าวด้วยนะคะข้าวขาวอยู่ข้างล่าง ถ้ามีสาหร่ายเป็นแผ่นมาห่อนะอื้อหือ